สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle IT กับพี่อาร์ตครับ xenonart.com ครับวันนี้ครับ เราจะมารีวิว OnePlus NORD OnePlus นั้นเป็นแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งผมก็ออกรีวิวทุกปีเช่นเดียวกัน วันนี้นั้นมาพร้อมกับซีรีส์ใหม่ซีรีส์ Nord นะครับ ซึ่งเป็นรองกับ OnePlus 8 แต่มันมาด้วยความตื่นตาตื่นใจกับสเปค และราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าเดิมนะครับ เรามาแกะกล่อง 2 ข้างในไปพร้อมสเปคกันเลยครับ อุปกรณ์ในกล่องของ OnePlus NORD นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะพบกับตัวเครื่องนะครับ สี Marble Blue สวยงามงานประกอบยอดเยี่ยมตามสไตล์ OnePlus อยู่แล้วนะฮะ ด้านในนั้นมีอุปกรณ์ในกล่องคืออะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านที่รองรับ Fast Charge 30T นะครับ และสาย USB Type C สีแดงหัวขาว เอกลักษณ์ของ OnePlus ในกล่องเล็กๆนี้ก็จะมีแผ่นพับคู่มือ เข็มจิ้มซิมนะครับ Welcome Kit แล้วก็เป็นเคสซิลิโคนนะครับ สวยงามที่มีเอกลักษณ์ตรงที่เขามีช่องปิด USB Type C ให้เราด้วย อีกทั้งสติกเกอร์ OnePlus NORD สวยงามมากๆ OnePlus NORD มาพร้อมกับตัวเครื่องที่มีน้ำหนักเบาเพียง 184 กรัม หน้าจอแบบ Fluid AMOLED Display ขนาด 6.44 นิ้วความละเอียด Full HD Plus นะครับ Refresh Rate 90 Hz รองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอหน่วยความจำในตัวเครื่องนั้นมี 2 เวอร์ชันให้เลือกนะครับ คือ RAM 8 GB ROM 128 GB และ RAM 12 GB ROM 256 GB โดยใช้เป็น UFS 2.1 ทั้งคู่ เสริมความแรงนะครับ ที่ Snapdragon 765G ความเร็วที่ 2.4 GHz ที่มีประสิทธิภาพดีกว่าเดิมถึง 10%เมื่อเทียบกับตัวเก่าอย่าง Snapdragon 730 เสริมฟีเจอร์ด้านเกมด้วย GPU Adreno 620 นะครับ ที่ให้ประสบการณ์ภาพที่สวยสมจริงมากขึ้นถึง 30%แถมยังประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นด้วย AI Engine แบตเตอรี่ความจุ 4,115 มิลลิแอมป์รองรับ Warp Charge 30T นะครับ สามารถชาร์จเนี่ย 30 นาทีได้แบตเตอรี่สูงสุดถึง 70%ทั้งหมดนี้รันอยู่บนระบบปฏิบัติการ Oxygen OS นะครับบนพื้นฐาน Android 10 กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็น Ultra Wide 48 ล้านพิกเซล f 1.75 Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล f 2.25 Depth Sensor หรือว่ากล้องวัดความลึก 5 ล้านพิกเซล f 2.4 และที่โดดเด่นกว่าคนอื่นคือเลนส์ตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ macro ไม่ใช่ tele นะครับ ด้วยระยะโฟกัสใกล้ที่สุดคือ 4 เซนติเมตรเท่านั้นชุดกล้อง macro นั้นมาพร้อมกับความละเอียด 2 ล้านพิกเซล f 2.4 กล้องหน้าแบบคู่บนหน้าจอ Dual Punch Display นะครับ เลนส์หลักก็เป็นเลนส์ wide ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล f 2.45 เลนส์ Ultra Wide สำหรับถ่ายภาพมุมกว้างความละเอียด 8 ล้านพิกเซล f 2.45 ให้มุมมองกว้างถึง 105 องศาทีเดียว น่าสนใจมากๆนะครับ กับราคาที่น่าโดนใจมากๆ เช่นเดียวกัน ซึ่งผมก็ลองใช้มาได้เนี่ยอาทิตย์กว่าๆแล้วแล้วก็มานั่งกดนู่นกดนี่มานั่งพิจารณาว่า ผมจะหยิบเรื่องอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟังดีอุตส่าห์กดมาที่ช่องผมแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ฟังที่แตกต่างจากช่องอื่นๆ ซึ่งกิมมิคหนึ่งของช่องผมคือไม่เล่นเกม ไม่เล่นกิมมิคก็ไม่รู้ และ OnePlus นั้นมักจะมีคนพูดเสมอว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มือถือที่สำหรับคนรักการถ่ายภาพ มันเป็นมือถือสำหรับคนรักการเล่นเกมคนรักความแรงเอามารับงานเอามานู่นเอามานั่นเอามานี่ แต่ผมเนี่ยที่เป็นคนชอบใช้กล้องบนมือถือเป็นพิเศษนั้น ลอง OnePlus NORD แล้วก็รู้สึกว่าไม่ มันไม่ได้แย่ มันดีด้วยซ้ำไปนะครับ ถือว่าเป็นกล้องมือถือที่ดีตัวหนึ่งทีเดียว ถ้าไม่เชื่อไปลองดูตัวอย่างภาพถ่ายและงานวิดีโอกันสำหรับผลงานนะครับ เรามาดูภาพแรกกันก่อนภาพแรกจะเป็นเลนส์วายนะครับหรือเลนส์มาตรฐานของตัวเครื่องนั้น ถ่ายอยู่ในร้านนะครับ เป็นแสงหลอดไฟนะครับ คุณจะได้คุณภาพประมาณนี้ ยกขึ้นมากดแชร์นะครับ โฟกัสไม่ได้แตกมาเลยทั้งสิ้นนะครับ Dynamic Range นะครับ การให้ white balance นะครับ สีขาวทำได้ดีทีเดียว เลนส์ต่อไปคือ Ultra Wide เราจะสามารถเก็บร้านที่ไม่ได้ใหญ่มากนั้นนะครับ ประมาณห้องหนึ่งห้องนั้น ได้กว้างนะครับ จากกำแพงฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใครที่ถ่ายพวกงานสถาปัตย์ภายในหรือว่าถ่ายรูปห้องโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย มุมเนี้ยเพียงพอต่อการใช้งาน พอเรากดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นเลนส์ซูม ซึ่งจะกดปุ๊บจะเป็นซูม 2 เท่า ก็จะได้ภาพที่เน้นโฟกัสที่ตรงกลางนะครับ คุณภาพของภาพก็ทำงานได้ดี เช่นเดียวกันนะครับในที่แสงน้อยสำหรับที่แสงธรรมชาติก็ทำออกมาได้ดีครับ เราลองมาดูเนี่ยฮะเราจะสามารถซูมแล้วก็เห็นเงาที่สะท้อนอยู่บนตัวอลูมิเนียมของป้ายชื่อร้านได้เป็นอย่างดี หรือว่าเราจะไปส่องโคมไฟนะครับ ด้านข้างเห็นไหมฮะก็ชัดเจนนะครับ หรือว่าจะไปดูต้นไม้ด้านข้างอีกทีหนึ่งก็ยังได้ อีกรูปที่อยากให้ดูก็คือรูปถ่ายในเซเว่นอันเนี้ยใครที่ต้องถ่ายส่งงานอันนี้ถือว่าใช้ได้นะเราสามารถซูมเห็นป้ายราคาได้ดีทีเดียวว่าของชิ้นไหนราคาเท่าไหร่ สามารถซูมเข้าไปอ่านชื่อนะครับบนถุงสินค้าได้ ทั้ง 4 มุมนะครับ ได้หมดเลยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะมุมทางด้านมุมก็เห็นชัดเจน สีสันแยกแยกมาเขียวส้มเหลืองฟ้านั้นแยกออกมาสวยงาม แล้วกรณีเป็นถ่ายกลางแจ้ง จักรยานด้านหลังนะครับ คุณลุงขายลอตเตอรี่นะครับ เราก็เห็นชัดเจนนะครับ กลางภาพที่ท้องฟ้าสีสันสวยงาม สีเขียวนะครับ แบ่งโทนสีออกมาได้อย่างชัดเจน พงหญ้าด้านหลังก็จะเห็นว่าเขาแยกแยะสีสันนะครับ แม้แต่เป็นวัตถุไกลๆได้อย่างสวยงามเช่นเดียวกัน อันนี้เราทดสอบซูมโดยเป็นการซูมสูงสุด 10 เท่า นี่คือภาพจากเลนส์วายธรรมดา ซูม 10 เท่าก็จะได้เป็นภาพนี้ขึ้นมานะครับ นกเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมใครมองไม่ทันบ้างนกอยู่นี่ครับ ตัวนี้ แล้วพอซูมไปก็ได้ประมาณนี้ครับ ต้องบอกว่าการซูมนั้นก็ไม่ใช่จุดเด่นนะครับของ OnePlus NORD เท่าไหร่นัก แต่ถือว่าทำได้ระยะ 2x 3x เนี่ยผมว่าทำได้ดีทีเดียว ในส่วนของ Live Focus นะครับก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ ซึ่งดอกนี้ต้องบอกว่าถ่ายค่อนข้างยากนะครับ ใครที่ถ่ายหน้าชัดหลังละลายจะพอทราบว่า บนมือถือนั้นจะใช้ AI ในการช่วยนะครับ เป็นส่วนประกอบนอกจากชุดเซนเซอร์และเลนส์แล้วเนี่ย ไอ้ดอกที่มันแยกๆๆๆเนี่ยค่อนข้าง ตัดให้มันขาดจากฉากหลังยากทีเดียว แต่ว่าถือว่า OnePlus NORD นั้นทำออกมาได้ ดีกว่าที่คิดเยอะทีเดียวนะครับ ไม่มีอาการแบบกลีบดอกหายสีขาวละลายไปด้วยกับฉากหลังเนี่ยไม่เป็นโดยเฉพาะพุ่มตรงกลางนะครับ ดอกหน้ากับดอกข้างหลังนั้น สามารถแยกได้โดยไม่งงเฮ้ยอันนี้ยอมรับเลยว่าทำได้ดีจริงๆ ในส่วนของการถ่ายนะครับ กล่องขนมเล็กๆน้อยๆนี่ก็พอได้ ก็ตรงนี้จะถือว่าเป็นข้อจำกัด เพราะว่ามันเป็นฝาใสแล้วก็มีแสงส่องจากทางด้านหลัง แต่ส่วนอื่นๆของภาพนั้นทำได้ดีครับ ถ่ายอาหารก็จะได้ประมาณนี้สวยงามนะครับ ตรงกลางจานจะเป็นจุดเด่น ซึ่งจะได้ความชัดที่กว้างกว่า ด้านหลังก็ละลายออกไปนะครับ จากชุดกล้องที่มีการละลายในตัว โดยไม่ต้องเปิด Live Focus ปลาดุกผัดพริกขิงผมสวยงามเห็นไหมฮะ หรือนี่ครับเลนส์ macro ฮะ อันนี้เราถ่ายจ่อเข้าไปประมาณ 4 เซนนะพริกขี้หนูสวยงามน่ากินอ้อเห็นแล้วเผ็ดเฉียวเนี่ยเห็นเม็ดพริก คือเฮ้ยใครจะบอกว่าเฮ้ย OnePlus ไม่เด่นเรื่องกล้องนั้นก็จริงครับไม่เด่นเรื่องกล้องแต่ถามว่าสเปคนี้เนี่ยราคานี้แล้วได้กล้องขนาดนี้ผมว่าเฮ้ยมันดีมากทีเดียวรูปนี้ถ่ายอยู่ในบ้านนะครับ ถ่าย ไฟในบ้านเนี่ยค่อนข้างมืดนิดนึงเพราะผมติดฟิล์มรอบบ้านเช่นเดียวกันรถยนต์นั่นแหละ ก็นี่เลยครับถ่าย detail นะครับ สวยงามชัดแล้วก็หลังเนี่ย ละลายสวยนะครับโบกง bokeh ออกมาใช้ได้ดีทีเดียว เป็นรีวิวกล้องที่พูดคำว่าดีบ่อยมากบ่อยผิดปกตินะครับ บ่อยจนแบบเหมือนจะอวยเต็มตัวยังไงชอบกลแต่ว่า มันเป็นอะไรที่รีวิวแล้วแบบเฮ้ยผิดความคาดหมายเพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าต้นคลิปว่าทุกคนก็ชอบบอกว่า OnePlus เรื่องกล้องไม่เด่น ผมเองลึกๆรู้สึกว่ามันไม่เด่นเรื่องกล้องมันเด่นเรื่องแรงมันเด่นเรื่องเร็วมันเด่นเรื่องงานประกอบยอดเยี่ยมที่ราคาไม่แพงแต่พอไปลองกล้องแบบโฟกัสเรื่องกล้องจริงจังแบบเฮ้ยในส่วนของงานวิดีโอนั้นแม่งก็ดีเช่นเดียวกันไปดูกันเลย ทดสอบกล้องหน้านะครับกับ OnePlus Nord อ่านว่า Nord ไม่ได้ Nord กล้องหน้าประมาณนี้ และกล้องหน้าของ Nord นะครับสามารถปรับได้ 2 โหมดคือเลนส์ wide ที่เมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้เป็น Ultra Wide ซึ่งการปรับนั้นจะต้องปรับตั้งแต่ก่อนถ่ายนะครับ ตอนถ่ายแล้วไม่สามารถปรับได้ต้องหยุดแล้วก็มาถ่ายใหม่นิดนึงนะฮะใช้เทคนิคเล็กน้อย ก็กันสั่นเป็นอย่างไรบ้างที่ถ่ายด้วย 4K นะครับ 30 เฟรม 9 โมงเช้านะฮะโอ้ยเหงื่อแตกมากๆ กล้องหลังก็เป็น 4K 40 เฟรมเช่นเดียวกันนะครับ ดู Dynamic Range ครับ ความวูบวาบในการปรับแสงปรับสีนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง นี่ผมไม่ได้แตะโฟกัสใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปล่อยให้กล้องมาคิดเองหมดเลยนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับกลับมาถ่ายเป็น Super Steady Shot ถือ มือถือด้วยมือเดียวนะครับ ปรับ <coughs> เช็ค Dynamic Range นะครับ ที่เดิมนะครับ จุดเดิม นี้กลับมาถือด้วย 2 มือนะครับ ดูว่ามันจะนิ่งขึ้นหรือเปล่า เช็ค Dynamic Range เช่นเคยนะครับ แสงวูบวาบไหมนะครับ เพื่อนๆดูจาก คลิปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง Super Steady Shot วิ่งไหมวิ่ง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  เป็นไงนะครับ ตกน้ำไหมครับ
เลยทราย ตกทราย
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นมากๆกับ OnePlus Nord ก็คือว่าเฮ้ยกันสั่นแม่งดีมาก ดีแค่ไหนในตอนเดินถ่ายคุณอาจจะไม่ได้ feel เหมือนผม เดี๋ยวให้ดูช็อตนี้ครับ ผมถ่ายให้ดูว่าผมถ่ายแบบไหน เห็นไหมเห็นช่องเห็นดูจอเล็กๆนะครับ ผมจะเดินถือแบบนั้นนะ handheld มือเดียวแล้วก็ตึ๊ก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 ถ่ายแบบเฮ้ย ประหนึ่งใช้ gimbal นะ และผลงานที่ได้ออกมานั้นคือสวยงาม การวูบวาบของการปรับ white balance การวูบวาบของการปรับแสงในท่ามกลางแสงแดดแบบนั้น แทบไม่เห็นนะครับ shutter rolling อันนี้มีบ้างเล็กน้อย แต่ที่สำคัญคือมันคือเครื่องที่คุณไม่ต้องพึ่ง gimbal ในการถ่ายวิดีโอที่ได้ cinematic สวยๆนะครับ ในแง่อื่นๆนะครับต้องบอกว่าการทำงานนั้นลื่นเร็วหายห่วงไร้ข้อกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าคุณจะเอาไปรับงานไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันปกติทำงานออฟฟิศอะไรแล้วแต่ผมว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ได้ทุกสิ่งอย่างจริงๆ เล่นเกมถามว่าแรงเท่า OnePlus 8 Pro ไหมไม่แต่ราคามันครึ่งเดียวของ 8 Pro ถูกไหม การใช้งานโซเชียลมีเดียนั้นสบายหายห่วงครับหน้าจอสวยๆ การ touch ที่ลื่นไหลนะครับเล่นเป็น Facebook IG TikTok สบายมากแล้วภาพถ่ายคุณก็เห็นไปแล้วว่าถ่ายแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เอาไปลงสื่อโซเชียลนะครับ แต่งฟิลเตอร์นิดหน่อย คุณจะได้ภาพที่มีเอกลักษณ์ของคุณเอง หรือว่าคุณจะเป็นพวกอยู่ในวงการที่ต้องการถ่ายของชิ้นเล็กๆไม่ว่าจะเป็นเซียนพระเซียนเหรียญเซียนสแตมป์ไม่รู้แหละผมว่า4เซนกับเลนส์ macro ซึ่งในตลาดปัจจุบันนั้นแทบไม่มีใครให้เลนส์ macro คุณมาใช้แล้วในปัจจุบันดังนั้น OnePlus Nord นั้นเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวบนโลกใบนี้ที่คุณจะสามารถเลือกเลนส์ macro ดีๆได้สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับกับ OnePlus Nord ก็คือการสแกนลายนิ้วมือในยุคที่ต้องใส่หน้ากากออกไปด้านนอกนั้นเขาสแกนได้เร็วมากๆต้องบอกว่าเป็นมือถือที่สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้เร็วเป็นเบอร์ต้นๆของโลกณตลาดปัจจุบัน การใช้งานในปุ่มด้านข้างในการเปิดปรับปิดเสียงนั้นผมก็ชอบเช่นเดียวกันนะครับอวยซะขนาดนี้ชมซะขนาดนี้มันจะไม่มีข้อติเลยหรือนะครับปกตินะครับรีวิวพี่อาร์ตมันต้องมีข้อติอยู่แล้วนะฮะ ซึ่ง OnePlus ที่รีวิวที่ผ่านๆมาทุกๆปีนั้นผมจะวนติกับ OnePlus อยู่ได้แค่ไม่กี่ข้อ หลักๆที่ปกติติทุกปีเนี่ยก็คือเคสน้อยมีของแต่งน้อยกันรอยหายาก หน้าจอไปไม่สุดไม่ได้แบบ QHD ไม่ 4K แต่ว่าจะเอาอะไรนักหนากันราคานี้ แล้วก็กล้องเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักแต่ OnePlus Nord ในราคา 14,900 บาทสเปคนี้เนี่ย หน้าจอก็คงไม่ติแหละเพราะว่าราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย หน้าจอในตลาดก็ประมาณนี้ทั้งนั้นเรื่องกล้องปีนี้ดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจใช้งานได้จริงไม่ใช่ถ่ายแล้วออกมากากๆออกมาซูมขยายดูดีงาม ตกลงจะติหรือจะชมอ่ะ ปีนี้เคสก็ติไม่ได้เพราะอย่างนี้ OnePlus เคสแม่งมีให้เลือกเยอะมาก ซื้อออนไลน์เยอะแยะมากมายในกลุ่ม OnePlus ก็จะแนะนำกันอยากจะซื้อเคสนั้นซื้อเคสนี้ UAG ก็มีอะไรก็มี ก็เคสก็ติไม่ได้ปีนี้กันรอยก็ติไม่ได้นะครับเขาบอกซีลอดดีไฮชิลก็ดี เมอร์เน็ตก็ดีโอ้ยเยอะไปหมดเลยอะไรเดียจะติจะติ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  กล้องประทับหมด เอาเป็นว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยสัปดาห์กว่าๆเนี่ยผมยังหาข้อติกับราคาของมันไม่ได้อย่าลืมนะครับคุณจะไปเทียบกับ ไอ้แบบเครื่อง 3-4 หมื่นเนี่ยมันไม่ได้ต้องเทียบเครื่องหมื่นกว่าบาทดังนั้นในมุมมองของผมเครื่องละหมื่นกว่าบาทที่เทียบกันเนี่ยในใจมีอยู่ 3-4 ตัวเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยไม่มีสิ่งไหนที่จะต้องน่าจะต้องเอามาขยี้เป็นพิเศษเลย และเพื่อนๆล่ะครับฟังแล้วดูแล้วลองแล้วหรือยังเป็นอย่างไรบ้างมาแชร์กันได้นะครับกับ OnePlus Nord นะครับวันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี บาย ตกลงมันคลิปอวยหรือคลิปติ ติอะไรดีติอะไรติอะไรติหาเรื่องติติอะไรติสีนี่สีนี้สีชอบด้วยนะ ติ ติติติสติกเกอร์ไม่สวยสติกเกอร์ไม่สวยที่แถมมาไม่สวย